วันนี้รายการบ่านวยกั๊กนะครับ จะจวนหมู่เฮามาทำกระท้อนตี้ได้ผล 100% นะครับ กระท้อนพันธุ์ดี พันธุ์ปุยฝ้าย วิธีง่ายที่สุด ที่บ่านวยกั๊กทำแล้วประสบผลสำเร็จคือใช้ห่อนะครับ ห่อกระท้อนนี่บางทีมันก็เตี้ย มือมัดได้นะ ใช้ถุงมัดไม่ยาก แต่ถ้ามันสูงนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ อันนี้แนะนำให้ท่านไปหาท่อแอสลอนนะครับ ร้านขายของเก่า ราคาสักนี่ก็บาทเดียว หรือว่าเขาก็ให้ฟรีนะครับ ท่อแอสลอนสี่หุนนะครับ เชือกพลาสติกเส้นเล็กๆ นะครับ หนึ่งเส้นยาวประมาณไม่เกิน 3 เมตร วิธีทำนะครับ ได้ท่อแอสลอนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เจาะรู เจาะรูนะครับ เพื่อจะขันน็อตเข้าไป ขันยังไงก็ได้ใส่น็อตนะครับ ให้มันแข็งแรง แล้วแต่ท่านจะทำนะครับ ทีนี้มาเข้าสู่ที่ต้องทำและก็ต้องระวังนะครับ เจาะรูตรงนี้หนึ่งรู เอาเชือกร้อย เจาะอีกรูหนึ่ง ดูนะครับ เชือกขยับได้ อ้าว นะครับ เชือกจะต้องร่อนเข้าไปในรู ท่านต้องหามานะครับ อาจจะเป็นน็อต หรือว่าอะไรก็ได้ เหล็กที่เป็นกลม มีรูอย่างนี้นะครับ ขดลวดอย่างนี้ก็ได้ หามานะครับ ยังไงก็ได้ หามา เพื่อให้เชือกร่อนเข้าไป ดึง วิธีทำนะครับ วิธีทำ ยางรัดจำเป็นที่สุดนะครับ ยางรัด รัดเข้าไปตรงปากนะครับ ปากท่อแอสลอนนะ รัดยังไงก็ได้ เชือกตัวนี้นะครับถ้าเรากระชาก ยางรัด จะกระโดดมารัด ข้อมือทันทีนะครับเนี่ยดังที่ท่านเห็นนะครับ
อืม
อ้าวลองอีกที
ว่า
นี่ไปคะ
หืม
ยางนะครับ
เดี๋ยว
ดึงตัวนี้ลงไป
ไม่ไป
เชือกรัด
นี่กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย8 โมง
ดูนะครับคุณสมบัติ เชือก
ไม่ไปกำลังถ่ายทำกระท้อนอยู่
อยู่ข้างนี้ ยางรัดอยู่ข้างนอกนะครับ
กำลังถ่ายทำกระท้อนอยู่
แต่วันนี้ไปไหนหรือเปล่าเนี่ย
พระเอกของงาน
ไม่ ไม่ไปมั้ง
ถุงพลาสติกนะครับ
อืม
ให้ท่านใช้เบอร์
อืมอืม มาเลยมาเลย
8 คูณ 15หรือว่า7 คูณ 15หรือว่า7 คูณ 16นะครับยาง ถุง ให้ท่าน ตัดก้น ถุงนะครับ ตัดก้นถุง ตัด เท่าไหร่ก็ได้ นะครับผมแต่บรรณวยการจะตัด4ทำไมถึงตัด นะครับ เนื่องจากว่าหลังจากเราห่อแล้วมันจะมีฝน กระท้อนนี่ถ้าโดนน้ำโดนฝนมันจะเน่าดูนะครับถ้าฝนลง นะครับ เราต้องตัดตูด ก้นมันนะครับกี่เทแล้วแต่ท่าน แต่ทางบรรณวยกักเนี่ยเอาสีก็พอนะดูวิธีทำเอายาง รัดเข้าไปใส่ มือนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ลูกกระท้อนนะครับที่จริงเราห่อตั้งแต่เท่าหัวแม่มือเราก็ต้องห่อนะครับไม่งั้นแมงวันทองจะเจาะ แต่ว่าถ้าห่อตอนใหญ่เท่าลูกกำปั้นนี่เป็นกระท้อน อยู่ข้างบนนะครับ เราก็เอาไม้ ที่เราทำเนี่ยที่จะห่อเข้าไป ดูนะครับ เชือก จะยาวหรือสั้นแล้วแต่ เราจะดึงแล้วนะครับห่อแล้วแอนแอนแอนนั่น ยางจะรัด กระท้อนนะครับ นี่ ก็เป็นอันว่า ตลอดฤดูตั้งแต่ลูกเล็กตั้งแต่หัวมือจนเก็บเกี่ยว แมงวันทองไม่สามารถไปเจาะได้นะครับแมงวันทองไม่สามารถเจาะได้ ผมจะให้ดูว่าแมงวันทอง เยอะขนาดไหน ดูนะครับเนี่ย เยอะไหมครับเนี่ย ถ้าหนึ่งตัว เจาะ กระท้อนก็ต้องหมดเป็นร้อยนะครับโอเคแต่ถ้าเราห่อ ก็ได้ 100% นะครับมากำนี้จะสอนเอาแต่นะครับ เอาแต่ละ เอายางรัด นี่ นะครับเอายางหัดลงไป นะครับ ใช้ถุงเดิมก็ได้นะครับเพื่อความประหยัด ต้องเอามือนะครับดันลงไปใน ถุง ยัดลงไป นะครับ แล้วพับ ให้คุม นะครับถุงก็จะเลาะอย่างนี้ นะครับ บ่านวยกั๊กจะเอาลูกนี้แหละ ดูนะครับ บ่านวยกั๊กจะเอาลูกนี้อ้าว นะครับนี่เราทำตรงนี้นะ เอา ถ้าลูกอยู่ตรงนี้ เราก็เอาสันอยู่ข้างนอกเอาที่บางๆเพราะมันจะไม่อย่างนั้นมันจะเข้าสองลูกติดกันไม่ได้นะครับ อันนี้เราจะเอาทาง บางขึ้น ดูกระชากตัวนี้นะครับเชือก เห็นไหมเสร็จแล้วแอน หนึ่งลูกสองลูกสามลูก <coughs> บ่านวยกั๊กก็ทำเป็นร้อยนะครับ ทำเป็นร้อย <coughs> แต่ถ้ามีคนถามว่า <coughs> ของผมนี่มันอยู่สูงนะครับอยู่สูงก็ใช้ไม้นะครับทีนี้ใช้ไม้ เพราะเราเตรียมแล้วสั้นจะเป็นยาวนะครับสั้นจะเป็นยาวละ
9 นาทีนะ
อ้าวนี่ ทีนี้อันยาว ก่อนที่จะเสียบยาวเราก็เอา ยางรัดทำไว้ให้เรียบร้อยก่อน
9
ดูนะครับ 9 นาทีแล้ว สัก 15 อยากดูว่ามันได้ไหม ดูนะครับ ใช้ลูกกำปั้นยัดเข้าไปเหมือนเดิมนี่นะครับ แล้วก็พับ อ้าว มันสูงใช่ไหม ได้ นี่เสียบเข้าไปเลย เอาละ ทีนี้จะเอาสูงละ อ่ะ ตั้งกล้องดูแอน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  ดูนะครับ ตรงนี้นะ ดูนะครับ ตรงนี้แล้ว เราจะเอาตัวนี้เสียบเข้าไป พระเอกคือเชือกเส้นนี้นะครับ พระเอกดึงแล้วปั๊บ น่านเห็นหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับ เชือกยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เชือกยาวเท่าแต่จะขึ้นสูงเท่าไหร่ก็เอาไม้นี่ยาว ทางรายการบ่านวยกั๊กคงจะมีคุณงามความดีไม่มากก็น้อยนะครับ ขอทุกท่านที่จะทำกระท้อนได้ 100% ก็ขอให้ทุกท่านทำดังผมที่สอนนะครับ ก็มี หาท่อพลาสติก 4 นิ้วนะครับ เชือก 1 เส้น ท่อ 4 หุน น็อต 2 ตัวนะครับ นอกนั้นก็ขดลวด แค่นี้หากินได้ตลอดทั้งปี 10 ปี 20 ปี ไม่มีหาย ไม่มีแตก มีแต่ได้กับได้นะครับ ทางรายการบ่านวยกั๊กก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบ